เป็นวิดีโอพูดไปเลย
เอ็ม วี อี อ
บอกว่าท่านผู้ชมมาพามาดูดอกไม้กันอ่าแล้วก็เดินเดินไปดู
ท่านผู้ชมมากันดูดอกไม้กัน
เออ แล้วก็ดูหญ้าทำปลาด้วยอ่าเดินไปหาหญ้า
ท่านผู้ชมหนูมาถ่ายดอกไม้ต้นเทียนดูอะไรตอนนี้ ย่าทำปลา ย่าทำอะไรอยู่
ปลา
ปลาตายหรือยังนี่ปลามาเหยียบดูหรือเปล่าน่ะ
ตายแล้ว
ถ้าเป็นปลาแม่ล่ะ แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้อยากจับ
ตายแล้ว
ถ้าไปอยากดูล่ะไปจับได้มันเหยียบได้ไหมอ่ะ
ตายแล้ว
ถ้ายังไม่ตายล่ะ
ยังไม่ตายเหยียบมันก็แทง
จะดูหมากัน มาทำอะไรอยู่ลองดูต้น ว่าถ่ายหมาย้ายหมากินเตาจับทำอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ย